ดวงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม เดือนนี้มีโอกาสจะเจอเจอกับการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ทั้งในเรื่องงานและเรื่องความรัก เตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะตามมาหลังจากการเปลี่ยนแปลงค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่ทราบลัคนาก็ขอให้ดูทั้งคลิปดวงประจำลัคนาแล้วก็ดวงประจำราศีนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ คุณสามารถทักไลน์มาถามค่าครูนะคะใน Line Official ได้นะคะ ซึ่ง ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ สำหรับท่านที่สงสัยว่าลัคนาและราศีต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้จะอธิบายสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะคะ ถ้าจะละเอียดเนี่ยคุณสามารถเข้าไป search Google แล้วหาข้อมูลโดยละเอียดอ่านดูได้ ลัคนาเนี่ยเราจะใช้การผูกดวงโดยอิงจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะ ซึ่งเกดจะใช้แบบอันโตนาทีสุริยญาติในการผูกดวงค่ะ ส่วนราศีเนี่ยก็คือใช้แค่วันเกิดกับเดือนเกิดเนี่ยคุณก็จะทราบราศีแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่การงานการเงินกันก่อนเลยนะคะสำหรับในช่วงนี้นะมองว่าคุณมีโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ ชีวิตดูมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะชัดเจนมาก เพราะว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วถึงสองใบค่ะ นั่นคือไพ่ Death แล้วก็ไพ่ Temperance แบบนี้นะคะ Death แปลว่าจบนะคะ หรือว่าแปลว่าเปลี่ยน Temperance ก็แปลว่าเปลี่ยนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะเจอเจอกับความมาคุในที่ทำงานนะไพ่ในอดีตที่บอกว่าสิ่งที่ผ่านมาคือมาคุก็คือเรื่องของความอึมครึม เรื่องของความไม่ค่อยมีความชัดเจนนะคะ มันดูเหมือนหม่นๆ เอ๊ะที่ทำงานจะเป็นอย่างไร เราจะต้องไปอยู่จุดไหน สถานการณ์มันดูไม่นิ่ง มีข่าวลือต่างๆนานาว่าการงานจะเปลี่ยนแปลง องค์กรจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยู่ในองค์กร ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เราก็อาจจะเจอกับสถานการณ์รอบข้าง ที่ทำให้เราไม่ค่อยแน่ใจว่าเราจะดำเนินกิจการเราไปสู่ทิศทางไหนดี จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรดี เพื่อไปรับมือกับสิ่งสถานการณ์รอบข้างที่มันแปรปรวนนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการแปรปรวนด้วย บางทีเราจะคิดวางแผนการงานของเราว่าโอเคเดี๋ยวเราจะรับมือแบบนี้ ถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ แต่สถานการณ์มันก็ไม่นิ่ง มันก็ไม่ได้รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แน่ไหมนะคะ เราก็ต้องคิดกังวลอยู่เยอะ แต่ตอนนี้มันจะเริ่มแน่แล้ว เราจะเริ่มเห็นทิศทางแล้วว่าสถานการณ์รอบข้างเป็นอย่างไร หรือองค์กรจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจ อาจจะเคยแพลนไว้แผน A แผน B สรุปไม่ได้ใช้กลายเป็นแผน C นะคะ เกิดขึ้นมาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยกระทันหันนะคะจบแบบบางทีก็จบเอาดื้อๆเลยอยู่ดีๆก็ตกงานอยู่ดีๆก็ต้องปิดกิจการอยู่ดีๆก็อาจจะต้องย้ายแผนกแต่ไม่ต้องไปกังวลนะคะมันเป็นช่วงแค่ขรุขระช่วงนี้เท่านั้นเองหลังจากการเปลี่ยนแปลงคุณจะได้เจอกับอะไรดีๆไม่ต้องกลัวว่าคุณจะตกงานนานเพราะมันมีงานใหม่เข้ามาให้รองรับนั่นคือไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะนี่คือไพ่ของข่าวข่าวดีๆในเรื่องของการงานดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีการจบเพราะจบแล้วมันไม่ได้จบนิ่งๆจบแล้วมันมีกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงแต่ไพ่ใบนี้แปลว่าที่เดิมก็ได้ด้วยดังนั้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในองค์กรเดิมหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณย้ายกลับไปทำบริษัทเดิมนะคะหรืออาจจะเป็นบริษัทใหม่ๆก็ได้แต่เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเรื่องของการขนส่งเรื่องของการต่างประเทศนะคะตามลักษณะของไพ่ Temperance หรืองานที่เกี่ยวกับน้ำนะคะอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะได้เจอได้เจอค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่จะตกงานนะคุณยังมีงานใหม่เข้ามารองรับนะคะ แล้วก็คุณว่างงานไม่อาจจะตกงานบางคนอาจจะตกงานนะพูดกันตรงๆแต่คุณจะว่างงานไม่นานเพราะคุณก็จะมีงานใหม่เข้ามาค่ะยังมีอะไรให้ทำแล้วก็เม็ดเงินยังสวยอยู่เพราะไพ่การเงินยังสวยไพ่ตัวตนของคุณน่ะคุณก็มีศักยภาพในการคิดเงินในการหาเงินดีมีหัวการค้ามีทางออกอะที่ว่าถ้าทางนี้ไปแล้วมันตามจะเดินไปทางไหนดีเพื่อที่จะหาเงินได้คุณจะคิดได้แต่อย่ามาถามว่าคิดได้คือคิดอะไรคืออันนี้เป็นเรื่องของกลืนของแต่ละคนเป็นเรื่องของแต่ละธุรกิจแต่ละการงานของคุณและนะคะว่าคุณจะทำอย่างไรแต่ว่าตามทรงดวงมันบอกว่าคุณจะคิดได้คุณจะมีศักยภาพสูงในการที่จะคิดหาทางที่จะสร้างเงินสร้างรายได้เข้ามาถึงแม้สถานการณ์ทิศทางการงานมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ตามยังหาเงินเก่งอยู่นะคะและยังมีเงินเข้าเป็นกอบเป็นกำด้วยซ้ำและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะอันนี้คือไพ่ไพ่สี่เหรียญนะยกขึ้นมาแล้วไปอธิบายอะอธิบายซะหน่อยไพ่สี่เหรียญคือไพ่ของการที่ยังมีเงินเก็บนะคะอ่ายังมีเงินเก็บแล้วช่วงนี้คุณจะระมัดระวังการใช้จ่ายเป็นอย่างดีเลยอะไรที่ไม่จำเป็นคุณจะไม่ใช้เพราะว่าคุณรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานคุณไม่แน่ใจว่าการงานคุณจะมั่นคงแค่ไหนดังนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณจึงเก็บเงินเอาไว้ก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่ดีถ้าชีวิตมันยังไม่นิ่งเราก็ไม่ไม่ควรจะไปใช้เงินมือเติบนะคะมีเงินเก็บสำรองเอาไว้ดีอยู่แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณได้ไพ่ Justice นี่คือไพ่ของความยุติธรรมดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะนำไปสู่จุดที่เหมาะสมกับคุณได้รับความยุติธรรมแล้วถ้าคุณมีความสามารถสูงขนาดไหนมีประสบการณ์ทำงานมาเยอะนะคะคุณจะได้งานใหม่ที่ตรงกับความสามารถของคุณแล้วก็ได้รายรับที่ตรงกับความสามารถคือไม่ใช่ให้ทำงานเยอะความรับผิดชอบสูงแต่รายได้นิดเดียวไม่ใช่คุณจะได้รับรายได้ที่สมน้ำสมเนื้อกับความเหนื่อยยากกับความรับผิดชอบในเนื้องานที่คุณได้แต่ถ้าคุณยังอายุน้อยอยู่คุณเพิ่งมีประสบการณ์น้อยนะคะคุณก็อย่าไปหวังสูงว่าโอ้โหอายุน้อยแล้วเดี๋ยวคุณจะต้องได้งานที่สูงส่งคุณจะได้ตามความสามารถของคุณได้ตามประสบการณ์อ่ะถ้ายังเพิ่งทำงานมาแค่ไม่กี่ปีหรือทำงานมานานแล้วแต่อยู่สายงานเนี้ยมาแค่ไม่กี่ปีก็ถือว่าประสบการณ์น้อยคุณก็จะได้ไปสู่ในจุดที่คุณจะอยู่ในสายงานที่ ได้ทำงานที่สมน้ำสมเนื้อกับความสามารถของคุณได้รับความยุติธรรมในแบบนี้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ว่างานนั้นจะเงินเดือนมากเงินเดือนน้อยอย่างไร แต่เงินเดือนพอใช้ และเงินเดือนก็ยังดูว่ายังสามารถที่ทำให้คุณนั้นมีเงินเก็บและมีเงินลงทุนได้ด้วย เพราะว่านี่คือไพ่ของเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือเรื่องของการคิดการลงทุน ดังนั้นนะคะ เมื่อเจ็ดเหรียญมาเจอกันกับไพ่อัศวินถือเหรียญและไพ่สี่เหรียญ นั่นแปลว่าคุณมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำพอที่จะคิดในเรื่องของการลงทุน และพอที่จะเอาเงินตรงนั้นไปลงทุนทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันงอกเงยในอนาคต แต่ว่าการไพ่ใบนี้ไม่ใช่เป็นไพ่ของการที่ลงทุนปุ๊บแล้วได้ปั๊บนะคะ เป็นเรื่องของการอาจจะเอาไปลงทุนเล่นหุ้นลงทุนอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ย แล้วเพื่อคุณมองไปในอนาคตว่าเดี๋ยวมันจะต้องออกดอกออกผลงอกเงย ผลประโยชน์ให้คุณกลับมาในอนาคตอันไกล ดังนั้นอยู่ไปในช่วงในทิศทางที่ดีในเรื่องของการวางแผนการเงิน การงานมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่ายอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและความขรุขระในเรื่องรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงหน่อย หลังจากเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณจะเจอเจอสิ่งที่ดี เจอเจองานที่เหมาะสม สมน้ำสมเนื้อกับความสามารถค่ะ อันนี้เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานนะ ยังไม่จบในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง <laughs> ความรักก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรที่เข้ามาอย่างกระทันหันด้วย คุณนั้นจะเริ่มต้นขึ้นมาด้วยความเนื้อหอมเลยทีเดียวนะคะ ด้วยไพ่อันนี้สำหรับคนโสดสนิทก่อนนะคะ คุณเป็นคนที่เนื้อหอมและมีคนเข้ามาอยากที่จะสานสัมพันธ์อยากจะเข้ามาจีบ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ จนเลือกไม่ถูกเลยตามลักษณะหน้าไพ่นี้เลยนะคะ คนนี้เนี่ยคือตัวคุณนะคะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่คนที่เข้ามาให้เลือกนะคะ โอ้โหยืนมองแบบว่าโอ้เลือกใครดี แต่ในบรรดาสิ่งเหล่านั้นคนที่เข้ามาให้คุณเลือกนั้น ยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจเต็มที่นะ ยังได้ไพ่เดอะมูนซึ่งยังแปลว่ายังอึมครึมยังไม่ค่อยแน่ใจหรือไอ้คนที่ถูกใจเขายังดูอึมครึมกับเรา แต่แล้วนะคะในช่วงปลายปลายเดือนนะ มีโอกาสที่จะอยู่ดีๆจากที่เรารู้สึกว่าโอ้คนที่เราชอบเขาคงไม่ชอบเราแล้วล่ะ ส่วนในคนที่เราไม่ได้ชอบที่เขามาเกาะแกะอยากจะมาผูกสัมพันธ์เราก็ไม่เอาเราตัดดีกว่าอย่างเงี้ย อยู่ดีๆไอ้คนที่เราไม่ได้รู้ไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบเราอะก็กลับหันมาทำดีนะคะ กลับหันมามีอะไรมาจุดประกายเขาให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าที่จะลองคบ น่าที่จะลองสานสัมพันธ์กับเราดู ดังนั้นจะมีความรักพุ่งเข้าหามาแบบกระทันหันกับคนที่คุณเคยแอบถูกใจ แต่รู้สึกว่าปล่อยวางไปแล้ว รู้สึกว่าคงไม่ได้แล้วนะคะ เขาจะพุ่งเข้ามา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาโอกาสดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ เพราะคนที่เราชอบ คนที่เราเคยแอบชอบเนี่ย เขาหันมาสนใจเราสักที แต่ตรงนี้จะไปได้เนิ่นนานแค่ไหน อันนี้อยู่ที่พื้นดวงคุณแล้วว่าคนคนนี้เป็นคู่คุณไหมนะคะ ถ้าเป็นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นจากกระทันหันแบบนี้ แล้วก็อาจจะไปกันได้ยืดยาวค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ สถานการณ์มองดูว่าจริงๆมันเริ่มต้นมาด้วยขรุขระขรุขระนะ เริ่มต้นมาด้วยคุณมีความหวาดระแวงนะคะ ด้วยไพ่แบบนี้เลย ดูเหมือนว่าเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างลับหลังลับหลังเราอยู่หรือเปล่า หวาดระแวงว่าเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ แต่อันที่จริงดูทรงแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีปัญหาชีวิตอะไรของเขาอยู่นะคะ เขากำลังเป็นไพ่ ราชินีดาบนั่นแปลว่ามีปัญหาที่เขาจำเป็นจะต้องฝ่าฟัน ราชินีดาบเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ไม่ค่อยยอมบอกปัญหากับคนอื่น ดังนั้นเขาจะไม่แชร์ เขาจะไม่แชร์ความทุกข์ไม่แชร์ปัญหาชีวิตของเขาให้คุณฟัง แล้วก็เลยทำให้คุณรู้สึก เอ๊ะ เขาเปลี่ยนไป ทำไมเขาดูเครียดๆ เขาไม่ค่อยทักเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดของเราไปเรื่อยเลยนะคะ จริงๆแล้วไม่มีอะไร จริงๆแล้วคือเขากำลังเผชิญปัญหาอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องการเงินของเขา ทีนี้ได้ไพ่ราชินีดาบ คุณอย่าคิดว่าคนนี้คุณจะต้องเป็นผู้ผู้หญิงอย่างเดียวแล้วกำลังดูดวงให้ผู้ชายอยู่คุณเป็นผู้ชายไม่ใช่นะคะเอ่อไพ่ไพ่เพศเนี่ยเอ่อในเรื่องของเพศสภาพเนี่ยจริงๆมันไม่เกี่ยวนะคะคุณอาจจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่เลยไม่จำเป็นต้องผู้หญิงผู้ชายด้วยนะคะจะเป็นเพศที่สามที่เพศอะไรก็แล้วแต่เพศทางเลือกของคุณเนี่ยได้หมดนะคะไพ่ของเกดไม่ได้จำกัดเพศแค่บอกลักษณะของเขาในตอนนี้ว่าเป็นลักษณะไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนแต่เขาเป็นลักษณะของคนที่ไม่ชอบคือหยิ่งหยิ่งทรนงแล้วอยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ชอบที่จะแชร์ปัญหาอะไรกับใครถึงแม้แต่กับคุณที่เป็นคนคุยที่เขารู้สึกดีด้วยแต่ว่าเขาไม่อยากแชร์เขาไม่อยากแบ่งปันความทุกข์หรือปัญหาตรงนี้ให้คุณรับรู้แต่สิ่งที่เขาเป็นความเครียดของเขาหรือการกระทำของเขาที่เขาอาจจะห่างๆไปเพราะมัวแต่ไปยุ่งแก้ปัญหามันทำให้คุณหวาดระแวงจนคิดไปเองว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวแอบวอกแวกไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าแล้วด้วยการที่มันไม่มีสถานะอยู่แล้วมันก็ยิ่งทำให้คุณหวาดระแวงได้ง่ายขึ้นด้วยมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตเลยแต่การทะเลาะตรงนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งกระทันหันเลยที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้คาดคิดว่าไม่ได้แพลนว่าจะทะเลาะอะแต่เกิดอารมณ์ขึ้นด้วยความนอยของเราอยู่แล้วด้วยความเครียดของเขาที่เขามีในเรื่องปัญหาชีวิตของเขามันก็อาจจะทะเลาะกันแต่ท้ายที่สุดแล้วยังดูว่ายังมีความพยายามค่ะที่จะหันหน้ากลับเข้ามาเพื่อที่จะประสานรอยร้าวประสานความสัมพันธ์กันได้แล้วยังอยากจะไปต่อไปต่อแบบเหนื่อยๆนะคะตรงไอ้จุดทะเลาะเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันรวดเร็วจนเรารู้สึกว่าโอ้โหมันมันบาดหมางมันมันร้าวแล้วมันมันมันคงจะแตกแล้วล่ะแต่สิ่งที่กระทันหันกว่าคือเอ้ยมันไม่แตกแล้วมันอยู่ดีๆมันก็กลับมาอ่ะเขาก็พยายามเราก็พยายามแล้วก็พยายามคุยกันมากขึ้นมีการสื่อสารกันมากขึ้นยังมี passion ต่อกันนะคะนี่คือไพ่ของความสัมพันธ์นะ ยังมี passion ต่อกันคือได้ลักษณะของอัศวินถือไม้เท้านั่นแปลว่ายังอยากจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันอยู่ยังอยากจะคุยกันอยู่แต่อัศวินถือไม้เท้าคือความไม่นิ่งดังนั้นเนี่ยด้วยปัญหาทางฝั่งเขาแล้วก็ด้วยความที่คุณก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะเขาก็ไม่เล่าเขาก็ไม่พูดอย่างเงี้ยจะจะทะเลาะกันยังไงถึงจะกลับมาปรับความเข้าใจกันยังไงแต่เขาก็จะไม่ค่อยแชร์ซึ่งตรงนี้มันทำให้คุณจุกจิกนอยอยู่เหมือนกันนะคะดังนั้นมันก็เลยอาจจะดีๆเสียๆดีๆเสียๆแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ถึงขั้นที่คุณจะเลิกคุยกันไปทีนี้ก็เลยต้องมาดูว่าอ่ะแล้วบทสรุปนะถ้ามองไปยาวๆเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงนะคะไพ่ก็ยังบอกว่าอดทนต่อไป Hangman Hangman ก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องเสียสละความสุขหรือการรอคอยในช่วงนี้ Hangman คือเรื่องของการบูชายัญนะคะเราเราจะได้อะไรมาเราต้องมีการบูชายัญเราต้องมีการเสียอะไรไปก่อนนะคะดังนั้นในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องรอคอยนะคะอดทน Hangman อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คือมองเห็นแล้วว่าในปลายอุโมงค์ยังเห็นแสงสว่างยังเห็นถึงความแคร์ของเขาแม้จะทะเลาะกันใหญ่โตแบบไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะต้องทะเลาะแต่เขาก็ยังแคร์ที่เราจะกลับมา ง้อหรือบางทีวิธีการง้อของเขาก็อาจจะไม่ได้ดูง้อมากมายอะไรนักแต่ว่าคือเขาก็กลับมาคุยอะนะคะยังไม่ได้ห่างหายไปไหนเนี่ยเราก็เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันยังพอมีหวังกับคนนี้ที่ถ้าเรายังอดทนกับเขาต่อไปในอนาคตวันหนึ่งมันน่าจะไปถึงแสงสว่างนั้นที่มันอยู่ปลายอุโมงค์ได้นี่คือลักษณะของแฮงแมนก็คือยังต้องอดทนอยู่กับความหน่วงหน่วงจะสุขก็สุขไม่เต็มที่จะทุกข์ก็มันก็ไม่ทุกข์ถึงขนาดว่าจะต้องเลิกคุยนะคะอยู่แบบนี้ไปก่อนรอคอยเวลาค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วสถานการณ์นะคะตอนนี้เนี่ยดูว่ามันก็เรื่อยๆเอื่อยๆมานะสำหรับคนที่มีแฟนอันนี้เอาคนที่มีแฟนก่อนคนที่มีแฟนมันก็เรื่อยๆเอื่อยๆมาจนคุณก็ไม่ได้คิดว่ามันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่อยู่ดีๆเขาอาจจะมาขอคุณแต่งงานนะนะคะอยู่ดีๆก็เกิดภาพนี้ขึ้นมาเลยเป็นไพ่แต่งงานทั้งๆที่สถานการณ์มันเรื่อยๆเอื่อยๆมาตลอดนะคะความรู้สึกของเขาอยู่ดีๆมันก็รู้สึกว่ามันมาเต็มแล้วมันถึงเวลาแล้วหรืออาจจะมีใครมา กดดันอะไรเขาหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะเขาได้ไพ่นี้มันเป็นไพ่ของความรู้สึกที่ว่าเอ่อถูกกดดันหรือว่าถูกหรือความรู้สึกของตัวเองที่มองว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการควบคุม control หรือว่าบีบบังคับนะคะอาจจะมีบางจุดนะแต่ถามว่าเขาโดนบีบบังคับแบบไม่เต็มใจไหมก็ไม่ถึงกับขั้นไม่ได้ไม่เต็มใจนะแต่มันอาจจะออกแนวแบบว่า คือเขาก็อยากจะแต่งงานกับคุณแหละถ้าเขาได้ไพ่ใบเนี้ยสิบเหรียญเนี่ยนั่นคือไพ่ของความรักจริงหวังแต่งแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะต้องแต่งตอนนี้โดยสถานการณ์ที่รอบข้างโอ้มันยังดูเหมือนเศรษฐกิจก็ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเงินยังเก็บได้ไม่พออะไรเงี้ยนะคะแต่มันมีอะไรบางอย่างที่หรือใครบางคนที่มาทำให้เขารู้สึกหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มาทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะมันควรจะต้องแต่งแล้วไหมนะคะแต่ว่าคุณน่ะไม่ได้ดูว่าคุณจะไปบีบบังคับอะไรเขาหรอกเพราะว่าคุณก็สบายๆของคุณมานะคะคุณรู้สึกความรู้สึกของคุณเป็นอย่างนี้เป็นเก้าเหรียญคุณรู้สึกว่ามันมาเต็มที่แล้วสำหรับความรักขาดอีกแค่เหรียญเดียวเองอันนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนเป็นแค่แฟนกันก่อนขาดอีกแค่เหรียญเดียวเองมันก็จะสมบูรณ์แล้วและเขาก็จะมาเติมเต็มเหรียญนั้นให้กับคุณแบบที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะก็คืออาจจะได้มีการขอแต่งงานกันอ่ะทีนี้ในกรณีที่เป็นคนที่มีคนเป็นเป็นแต่งงานกันแล้วล่ะเป็นคู่สามีภรรยากันนะคะก็อยู่ในจุดที่อาจจะอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าชีวิตครอบครัวนั้นมันมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นเพราะนี่คือตามลักษณะของสิบเหรียญคือคุณได้เก้าเหรียญคุณก็รู้สึกว่าครอบครัวมันก็ดีนะมันดีอยู่แล้วนะแต่มันมันยังเหมือนขาดขาดอะไรไปอีกนิดนึงตรงเนี้ยเขาจะมาเติมเต็มให้แบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจคือไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะทำให้อาอาจจะเป็นเรื่องของการเอ่อย้ายบ้านไหมเปลี่ยนบ้านใหม่ไหมไปอยู่บ้านใหม่ที่มันใหญ่กว่านี้หรือว่า ต่อเติมบ้านไหมหรืออ่านเอ้ยมีลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะทำให้มันเติมเต็มมากขึ้นในส่วนที่คุณรู้สึกว่าคุณคุณคิดอยู่ในใจแต่คุณไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ร้องขอเพราะอาจจะคิดว่าสถานการณ์ในช่วงนี้มันก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกมั้งแต่กลับกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าช่วงนี้แหละมันทำได้อะไรก็ตามที่จะทำในสิ่งที่เขาก็แอบรู้ว่าคุณอยากได้อยู่ในใจแต่ว่าเขายังก่อนหน้านี้ยังจัดให้ไม่ได้เนี่ยตอนนี้อาจจะทำให้ได้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งดีๆนะความรักความสัมพันธ์นะมีความมั่นคงดีมากด้วยไพ่สี่ไม้เท้านะคะแล้วก็มีไพ่เด็กขึ้นมาถึงได้บอกว่าถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการ เป็นเด็กถือเหรียญถ้าในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในเรื่องของเอ่อที่อยู่อาศัยในเรื่องของชีวิตการการเป็นอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องลูกก็ได้ที่จะทำให้รู้สึกว่ามันแน่นแฟ้นครอบครัวมันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นไอ้หนึ่งเหรียญที่มันหายไปในใจคุณเนี่ยมันจะได้รับการเติมเต็มจากทางฝั่งเขาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะสามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะเกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะชื่อช่องว่ากอใจก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ